สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่14เมษายน2565นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่13เมษายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สำหรับวันที่13เมษายนนะคะพี่น้องคู่ด้านบนจะเข้าน้อยนะคะแล้วก็ ตัวเด่นก็เข้าน้อยนะคะพี่น้องคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจจะให้2และ1วันนี้ไม่มานะคะบนมา603ล่าง73พี่น้อง เข้าคู่3773นะคะ เด่นพิเศษนะคะจะให้1และ0บนมา870ล่าง00ค่ะพี่น้องคะ0แตก3เด้งนะคะ เด่น VIP จะให้5และ4นะคะพี่น้อง บนมา864นะคะล่าง16นะคะเข้าคู่4664นะคะพี่น้อง เด่น VIP นะคะจะให้6และ5วันนี้ไม่มานะคะบนมา097ล่าง30นะคะ มาเข้า9ของเด่นรวมนะคะพี่น้อง มาค่ะมาต่อวันที่14เมษายนค่ะ14เมษายนนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่13เมษามาคำนวณนะคะพี่น้องค่ะ4ตัวบนนะคะ ปกติพิเศษ VIP ค่ะปกติ6864พิเศษ5870 VIP 8097นะคะ6บวก8บวก6บวก4บวก5บวก8บวก7บวก8บวก9บวก7นะคะพี่น้องคะได้68นะคะ68ลบ1เหลือ67นะคะบวก1ได้69นะคะพี่น้องใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิมถ้าใครอยากได้3ตัวเอา6มาด้วยนะคะพี่น้องคะเอา6มานำเด้อค่ะ71ถึง79นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89ค่ะ81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99ค่ะพี่น้อง71ถึง79นะคะใจมัก71ค่ะพี่น้องค่ะ72 74นะคะ75นะคะ76 67ค่ะพี่น้อง78นะคะ 81ถึง89ค่ะใจมัก82ค่ะพี่น้อง83 84นะคะ86 68นะคะพี่น้อง89 98ค่ะ87 78อยู่ข้างบนแล้วนะคะไปกลับทุกรอบนะคะ91ถึง99ค่ะใจมัก91ค่ะพี่น้อง92 95นะคะ96 97นะคะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่8และ7ค่ะพี่น้อง เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่4และ3เด่นปกตินะคะอยู่ที่7และ6ค่ะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่5และ4นะคะพี่น้อง เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่14เมษายน2565นะคะ สำหรับวันนี้นะคะอยู่ที่3และ8ค่ะพี่น้องค่ะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้อง87 83 84 86 85นะคะจับได้หมดนะคะพี่น้องค่ะแล้วแต่ชอบนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ7ก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง74 73 76 78นะคะวันนี้ตัวเลขไม่เยอะนะคะพี่น้องจับใจกันได้นะคะ แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับหวยฮานอยวันที่14เมษายนนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณได้หลายค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในวันปีใหม่ไทยนะคะพี่น้องคะหยิบจับตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกตัวนะคะพี่น้องคะ ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ